ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนดีจนลืมกับลืม GoPro
เท้าอยู่กับฉันน่ะแต่ว่าต้องไปเอาถุงเท้าภายในรถ
ถึงแม่กำปองแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแดดนะ แต่ใส่หมวกไว้ถ่ายรูปค่ะ ขึ้นมาแล้วจะอ้วกมากอะ แอบทำงาน เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่าย story เลยนะ ยังไม่ได้ถ่าย story IG ก็เลยแบบยุ่งๆแบบอยากถ่าย story IG มากๆนะทุกคน ก็เลยแบบอะไร แบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆต้องการถ่ายมานะ ก็เลยเกือบลืม GoPro ว่าต้องถ่ายอะ
ให้หยิบถุงเท้าให้แม่ด้วยเอารองเท้าแม่ด้วย
โอเค
ฉันเอาสีอะไรถุงเท้าอ่ะสีเหลืองหรือสีเทา
สีเทา
ฮะ
สีจริงๆสีขาว ตอนนี้คืออากาศก็ไม่ได้เย็นมากค่ะ ไม่ได้ถึงขั้นหนาวแบบเย็นเยือกนะ แต่ก็ แบบ เรียกว่าถ้าเอาแมสออกก็ถือว่าได้สูดบรรยากาศหอมๆดี ตอนนี้เรามาจอดที่สวนเรียนรู้ชุมชนแม่กำปองนะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไป นะ
เสร็จยังลูก
ยัง เสร็จแล้ว
ฝากไว้ก่อน รถมา ไม่ได้ออกค่ะเพิ่งจอด
โอ้ยแม่ใส่มัน
อะไร
โอ้ยพอจะใส่ได้
ทำไมไม่ผูกโบไว้เลยอ่ะ
ไม่มันแน่น
เหรอ
โอเคปะ แม่ถ่ายไหม
จ้ะ
หรือจะให้พันถ่าย ถ่ายตรงนี้เลยเหรอคะวะ
ฮะ
อ่ะ
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
แม่ถือ
อ่ะ ไปข้างข้างกันดิ โอเค
ตรงนี้ยังไม่ได้เลิกพีคปะ
อืมอย่าง
เดี๋ยวถ้าพีคพันจะถอดทุกอย่างออกเลยนะ ยกเว้นหมวกเดี๋ยวปะ
เออ
แม่ไม่ได้ถืออ่ะแม่อะถ่ายอะไรพันเนี่ย
ถือยังไงอ่ะ
แม่ต้องถือและถ่ายพันสิ
แม่ไม่รู้ ไม่ใช่แม่ไม่รู้พนันแล้วไง
โอ้ <laughs> มันอ่านตั้งแต่บนรถละ
ไปหยอดตังค์ขอตังค์ไปเลย้
อู
อ่ะ ถ่ายรูปสักรูปของแม่
ตอนนี้เลยเหรอคะให้แม่ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวพันอยากถ่ายคนเดียวค่ะวะ
อ่ะ
แป๊บนึงนะคะวะเดี๋ยวพันขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
หนึ่งสอง โอเค ก็ไม่เป็นไรก็เอาอันนี้ของเฮีย แล้วเดี๋ยวมีรถมาไม่สวยเลย เดี๋ยวนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน
เซฟรูปไปก่อนปะ
เดี๋ยวรถมา
แม่ แม่พัน
มา
อยากถ่ายอ่ะ
ไม่ถ่ายสิ
อ่ะแม่ถ่ายพันนะแต่ว่าอย่าเพิ่ง ตอนนี้เป็นวิดีโอนะอย่าเพิ่ง
อืม
ว่าค่ะเดี๋ยวพันจะถ่าย
ใส่หมวกดึงมานิดนึง
ฮะ
ดึงลงมานิดนึงหมวกมันยับ
อ่ะ หมวกมันยาวไปอ่ะ
หมวกมันยับอ่ะโอเคได้ละ
แม่จะให้พันอะไรเลยเหรอ
อ่ะโอเค
แป๊บนึงขอดูก่อน
เอาอันนี้มาให้ป้ามา แล้วจะเอาลงมาทำไมถ้าไม่สะพายเนี่ย
ไม่ค่ะคือพันจะพายไปแล้วค่ะพัน
อุ้ยทำไมดับอ่ะ ทำไมดับ
ถ่ายเน็ต
พี่
ทำไม
โทรศัพท์
เขาไม่ได้
ดับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอันนั้นแบต
แม่ก็มองไม่เห็นดิ ฉันเห็นใช่ป่ะ โอเค
อ่ะค่ะบ้า
อ่ะ
โอเค
ไปค่ะวันนี้เราพาไปไหนคะ เอาเธอลงไป
นะคะ ตอนนี้อยู่แม่กำปองค่ะ
นี่เราเข้ามานี่จังหวะดีพอดีเลยนะได้จอดรถคันสุดท้ายเลยนะเนี่ย
เออ เออ
ใช่ค่ะก็โหด
ถ้างั้นไม่จบเลย
มาถ่ายกับอันนี้ไหมร้านกาแฟเนี่ยป้ายไหมถ่ายกับป้าตา
ใช่แต่เราไม่ได้เข้าร้านกาแฟ
อ่ะ
พันน่ะไป
ยืนตรงนี้สิ เข้ามานี้หน่อย
โอ๊ยป้าคะจะให้พันอยู่ตรงไหนนะคะ
เออ
โอ๊ย
แชะได้ไหม แชะได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
โอเค
อันนี้เป็นวิดีโออ่ะ เดี๋ยวพันต้องพาทุกคนบล็อก
อ่ะแม่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่กำปองคาเฟ่นะ แล้วก็ถ่ายรูปอยู่
ธนาคารหนูจำไม่ได้เหรอ
ไอ้มันมืด ถ้ามันใส่หมวกมันจะมืด ใช่มันใส่หมวกแล้วมันมืดมากค่ะ
ฮะ
ต้องทำแบบนี้เพื่อให้มันไม่มืด
อะไรนะ
เพื่อให้มันไม่มืด บ้านระวังรถนะ รถมาสองด้านเลยนะ นี่หมูกระทะเลยเหรอหรือมันเป็นอะไร
ชิดนี่ หมูย่างรถมาลูกรถลง คือคุณเป็นช่างลงที่อื่น
ไม่เดี๋ยวให้เขาไปกัน แล้วให้เขาขยับเอามาเดินฝั่งนี้ก่อนมาเดินฝั่งนี้ก่อน